โอ้เฮ้เขาใช้เวลาพักแท้ๆแต่ยังอ่านหนังสืองั้นเหรอ
เฮ้อเปล่าเปล่านี่อ่านหนังสือที่ไหนกัน
หืม
แค่เขียนเล่นๆน่ะ เขียนเล่นๆ
งั้นเหรอ เอาเป็นว่าถ้าอยากให้ช่วยเรียบเรียงส่วนที่สำคัญก็บอกฉันได้นะ
เธอเรียบเรียงเนื้อหาที่จะออกสอบเสร็จแล้วใช่ไหม
ถ้าอยากได้ทุนการศึกษาก็ต้องเตรียมพร้อมอยู่เสมอสิ
<laughs> ชูไรน่าเวท
ฮะ
ช่วยบอกเคล็ดลับหน่อยได้ไหมว่าเธอทำยังไงกันแน่
เด็กคนนี้ใช่รถคนที่ว่ากันว่าชอบซุบซิบนินทาหรือเปล่านะ คนที่แทบจะไม่เคยคุยกับฉันเลยจู่ๆมาขอให้ฉันบอกอะไรล่ะเนี่ย วิธีสรุปเนื้อหาให้ดีงั้นเหรอ ถ้าเป็นเฮฉันคงบอกไปแล้วแต่ทำไมฉันต้องบอกเธอที่ไม่ได้สนิทกันสักนิดด้วยล่ะ
โอ๊ยตาย กี้แล้วแล้วใครขอให้บอกเรื่องแบบนั้นเหรอยะ ฉันหมายถึงคุณคอรีอะได้ยินว่าเธอสนิทกับคนที่น่ากลัวคนนั้นไม่ใช่เหรอ เธอเธอทำอะไรลงไปกันแน่
จะให้บอกยังไงล่ะ ถามอะไรแปลกๆแฮะ เออ ถึงจะดูน่ากลัวแต่ที่จริงเขาใจดีมากนะ ถ้าอยากสนิทกับเขาก็เข้าไปชวนคุยก่อนสิ
คิดว่าฉันโง่หรือไง ฉันเคยชวนเขาคุยแล้วนะ แต่ก็ถูกเขาเมินใส่ทันทีเลยนี่นะ
ก็จะไม่ได้เมินเธอก็ได้นะ
ไม่หรอก ฉันแน่ใจสุดๆ เขาทำหน้าเหมือนกับว่าถ้าฉันยังชวนคุยต่อไปเขาจะฆ่าฉันทิ้งซะเลยนะสิ
อืม แต่ฉันคิดว่าเขาน่าจะแค่จ้องเฉยๆโดยไม่ได้คิดอะไรมากกว่า เพราะคงไม่อยากเชื่อว่าเธอจะชวนเขาคุยไง เสียใจจัง คอรีผู้น่าสงสาร อ่า ฉันไม่รู้ด้วยแล้ว ไม่รู้ด้วยแล้ว มันเป็นเรื่องของเธอ เธอก็จัดการเราเองเถอะ เฮ้เราไปซื้อขนมกันเถอะ
อืมอืมนี่ เดี๋ยวก่อนบอกเคล็ดลับมาก่อนแล้วค่อยไปสิน่าขำจริงๆเลย แค่ทางคอรีเอนโดเธอนิดหน่อยก็ทำเป็นวางท่าแล้วงั้นเหรอ
ว่ายังไงนะ เอ็นดูงั้นเหรอ คิดว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือไง
ททำไมมีอะไร
ถ้าอยากรู้ขนาดนั้นฉันจะบอกเคล็ดลับให้เหรอไหม
จริงเหรอททำยังไงล่ะ นี่ทำอะไรของเธอเนี่ย หยุดเดี๋ยวนี้นะ บอกให้หยุดไง
เออไร้สาระจริงๆเลย บอกว่าเขาน่ากลัวแต่อยากสนิทกับเขานี่มันตังกะอะไรกันเนี่ย มีแผนการลับลมคมในจะทำอะไรกับคอรีได้ไง
อืม เขาไม่ใช่อย่างนั้นหรอก เพราะที่จริงคุณคอรีก็พอพอตัวเลยนะ
หาป๊อปเหรอ ไม่ใช่ว่าทุกคนพากันเลี่ยงเขาเพราะว่าน่ากลัวหรอกเหรอ
ถึงเขาจะดูน่ากลัวแต่ก็หน้าตาดีนี่นา แถมยังมาจากตระกูลที่ดีด้วย พรสวรรค์หน้าแม่มดก็สุดยอดอยู่ในระดับ top class เลยล่ะ ถึงตอนนี้จะยังป๊อปอยู่แต่ช่วงต้นเทอมน่ะเขาป๊อปในหมู่สาวๆมากพอๆกับองค์รัชทายาทเลยนะ
เป็นหนุ่มป๊อปขนาดนั้นเลยเหรอ งงั้นเหรอ เฮ้ย ตายสิ อะไรกันเนี่ย ความรู้สึกมึนๆ เหมือนโดนตบเข้าที่ท้ายทอยแบบนี้น่ะ อืม ฮึม จะจ้องจนกว่าจะทะลุ อืม คอรีเดอโบอาร์ตเจ้าคนทรยศนึกว่าเป็นคนที่ไม่มีเพื่อนเหมือนกับฉันซะอีก แต่กลับเป็นหนุ่มป๊อปงั้นเหรอ การที่เขาเป็นหนุ่มป๊อปทั้งที่ออร่าดูน่ากลัวเนี่ย เป็นเพราะหน้าตาดีหรือเปล่านะ อืม ว้าว สงสัยเพราะอยู่กลางแจ้งก็เลยเป็นประกายกว่าเดิมอีก ก็นะ มันแน่อยู่แล้วแหละเพราะเขาเป็นหนึ่งในพระเอกของต้นฉบับเลยนี่นา ช่างเถิดช่างเถิดหน้าตาอย่างฉันเนี่ยมีสิทธิ์อะไรไปอิจฉาคนระดับพระเอกด้วยหรือไงกัน
หืม
เลิกคิดได้แล้วชูชู ฮ่าฮ่าฮ่า
ชูชู
พอลองนึกดูแล้วฉันก็เคยถูกเข้าใจผิดว่าเป็นเด็กผู้ชายเพราะว่าไว้ผมสั้นก็เลยถูกปฏิเสธคำสารภาพรักด้วยสินะ
ชชูชูเป็นอะไรไปนะไหวหรือเปล่าทำไมเธอจ้องฉันแบบนั้นอยู่เรื่อยเลยล่ะมีอะไรจะพูดงั้นเหรอ
เปล่าหรอก แค่คิดว่าพอดูดีๆแล้วนายก็หล่อใช้ได้เลยเฉยๆน่ะ
อืม
อืม
อย่าพูดแบบนั้นสิจะจะเมื่อจะทำเป็นใจเย็นเวลามองหน้าเธอได้ไม่นานเองนะ เออมมองไม่ไหวแล้ว
อ๋อจริงสินะเป็นแฟนคลับฉันนี่นะ ใช่แล้วไม่เห็นจะต้องน้อยใจเลยเพราะคอรีเป็นแฟนคลับตัวยงของฉันชุดนี้วันเลนยังไงล่ะ
อืม
คือคำชมจากคนที่ตัวเองชื่นชมจนทำตัวไม่ถูกเลยเหรอเนี่ยน่ารักไม่เบาแฮะฉันจะทำให้น่ารักขึ้นอีกอะไรเซ็นไหมเดี๋ยวเอาเป็น free hug
ไม่ไม่เอา
หรือจะจับมือดีล่ะ
บอกว่าไม่เอาไงเล่าไปให้พ้นทีเถอะ
อืมแล้วนี่มันต่างกันจริงๆไม่กังวลกันเลยเหรอสอบปฏิบัติครั้งแรกนะ
อืมเออเฮ้ย
หม่อมฉันกำลังพยายามใจเย็นมากพอๆกับที่กำลังพยายามคิดหาวิธีฉีกท่านไฮลีกินอยู่นะเพคะอ่างั้นเหรอโล่งไปที
นักเรียนสาขาวิชาฟันดาบและสาขาวิชาเวทมนต์ทุกคนในเมื่อน่าจะมากันครบแล้วกรุณามารวมตัวกันทางนี้ด้วยครับ
ชิสงสัยช่วงนี้ไฮดีจะชินกับการแก้ของฉันซะแล้วสิปฏิกิริยาทำเอาหมดสนุกเลยแฮะ
ระดับจูเนียร์จะทำการสอบที่นี่ที่ด้านล่างของเทือกเขาออแกนนะครับ การปราบ monster จะแบ่งเป็นทั้งหมดสามรอบ คือรอบที่หนึ่ง สอง แล้วก็สามรอบที่หนึ่งจะเก็บคะแนนจากจำนวนนิวเคลียสของสลามที่จับได้ภายในเวลาสามสิบนาทีนะครับ
ในที่สุดก็จะได้ลองจับ monster ตัวจริงแล้วสินะน่าสนุกจัง
ถ้าได้รับบาดเจ็บจะถูก teleport ไปที่โรงพยาบาลของ academy ทันที เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวล
อ่าถึงว่าที่รู้สึกถึงเวทมนต์จากชุดต่อสู้นี่ก็เป็นเพราะถูกลงเวทมนต์ teleport เอาไว้สินะเพราะแต่นักเรียนสาขาวิชาเวทมนต์ห้องนายมีน้อยกว่าที่ฉันคิดอีกนะเนี่ย
อืมเพราะการสอบปฏิบัติครั้งนี้ไม่ได้เป็นภาคบังคับของสาขาวิชาเวทมนต์แต่ให้มาตามความสมัครใจ บางคนก็เลยไม่มาเพราะไม่ใช่สายโจมตีน่ะ
ถ้างั้นสวอนฮาเดนก็ไม่ได้มาด้วยสินะเพราะงั้นถึงไม่ได้เห็นเขาเลย
พูดอะไรน่ะหมอนั่นยังไม่สมัครเรียนด้วยซ้ำ
สวอนฮาเดนอ่าลืมสนิทเลยแฮะสวอนไปแลกเปลี่ยนที่ทางใต้ของทวีปอยู่ด้วยนะ
อืมแต่ว่าที่นั่นมีสงครามอยู่ไม่ใช่เหรอทำไมเขาถึงไปแลกเปลี่ยนในที่ที่อันตรายแบบนั้นนะ
สวอนฮาเดนสวอนฮาเดนหรือจะหมายถึงสวอนฮาเดนที่ฉันรู้จักกันเหรอ
ไม่เอาปะโถเว้ยบอกให้ใส่หัวไปไงเล่า
อ่าโอ๊ยจู่ๆก็นึกถึงความทรงจำแบบนี้ขึ้นมาเหรอเนี่ยพอมานึกดูแล้วฉันใช้ชีวิตปัจจุบันโดยที่ลืมเขาไปเลยสินะสวอนฮาเดนทั้งๆที่ไม่น่าจะลืมได้ลงว่าเขาหน้าสวยเหมือนนางฟ้าแท้ๆแต่สองคนนี้ก็รู้จักกับเขาตั้งแต่เด็กเหมือนกันสินะใช่ไหมล่ะแต่ก็ดีแล้วล่ะที่ไม่มีเรื่องให้ต้องเจอกับเจ้าสวอนนั่นน่ะ
แต่ได้ยินว่าสวอนจะเทียบโอนเข้ามาเรียนในระดับจูเนียร์ปีสามนะ
อึบพอนึกถึงความโหดร้ายของหมอนั่นขึ้นมาฉันก็เลยไม่อยากเจอนะสิ
อะไรกันองค์รัชทายาททรงกลัวล้อตัวน้อยด้วยเหรอ
แง่อยู่แล้วนายสนิทกับหมอนั่นนี่คงจะดีน่าดูเลยนะดูเหมือนว่าไฮก็มีความทรงจำที่ไม่ดีกับหมอนั่นเหมือนกันแฮะอ่าจะว่าไปแล้วชูเรน่าเธอน่ะสนิทกับสวอนฮาเดนไม่ใช่หรอฮะเพคะหม่อมฉันเหรอใช่ฉันได้ยินมาว่าตระกูลบ้างกับตระกูลเวสของเธอไปหามาสู่กันบ่อยๆ
อืมเพราะธุรกิจของที่บ้านต่างหากไม่เกี่ยวอะไรกับหม่อมฉันหรอกเพคะ เออเจอกันบ่อยก็จริง แต่การได้เจอกันบ่อยก็ไม่ได้หมายความว่าจะสนิทกันสักหน่อยนี่นา ง่ายๆแค่นี้เอง สมัยที่ยังเด็กๆสวอนมาที่บ้านของฉันกับคุณพ่อของเขาบ่อยๆ ฉันมักเจอเขาประจำเวลาที่ฉันกำลังฝึกซ้อมอยู่ที่โรงฝึกของบ้านเรา เพราะส่วนใหญ่เขาชอบมาอยู่ที่นั่นในเวลาที่ผู้ใหญ่คุยงานกัน แม้ใบหน้าของเขาจะสวยแต่ก็เย็นชาอย่างไร้ที่สิ้นสุด เขาเป็นเด็กที่สวมแต่กางเกงขายาวกับเสื้อเชิ้ตคอเต่าแขนยาวปกปิดทั่วทั้งร่างกาย บางครั้งก็บังเอิญได้เห็นแขนของเขาโผล่ออกมานอกชายเสื้อ ก็จะเห็นรอยแผลน่ากลัวเต็มไปหมด ใช่แล้วอย่างอื่นเป็นยังไงฉันไม่รู้หรอก แต่ภาพเหล่านี้ฉันจำได้ดีเลย ปกติก็เข้าหายากเพราะภาพแล้วแบบนั้นอยู่แล้ว แต่ถึงฉันจะชวนคุยเขาก็เมินใส่ตลอดเลย นี่นี่เออเพราะงั้นจะไปสนิทกันได้ไงเล่า อืม พอลองนึกดูแล้วถ้าเฮดเป็นคนชวนคุยเขาก็ทำเป็นฟังเหมือนกันนะ ใช่แล้วนึกออกแล้วล่ะ ถึงจะน่าน้อยใจนิดหน่อยแต่เขาก็เป็นหนึ่งในพระเอกของต้นฉบับ ฉันก็เลยได้แต่อ๋ออย่างนั้นสินะ แล้วก็มองข้ามมันไป อืม ไม่ได้สนิทกันแบบนี้ก็คงดีอยู่หรอกมั้ง เพราะบรรดาพระเอกทั้งหลายไม่มีใครสติสมประกอบสักคนเลยนะสิ อืม ไม่สิ อาจจะมีบางคนที่เป็นคนปกติอยู่บ้างก็ได้ เพราะเท่าที่ดูมาไฮกับคอรีก็ต่างจากคำบรรยายในนิยายมากเลยนี่นา จะว่ายังไงดีก็เหมือนเป็นคนทั่วไปแหละมั้ง ไม่รู้เหมือนกันว่านิยายมันเขียนผิดไปหรือเปล่า
ยายหัวส้มทำไมถึงจ้องกันแบบนั้นล่ะ ตกหลุมรักฉันอีกรอบนึงหรือไง
ว่างี้นะไอ้ตายสิเอื้อไม่ได้จ้องแค่ท่านหายสักหน่อยเพคะ ไม่มั้งคงไม่ใช่หรอก เป็นเพราะว่ายังเด็กก็เลยยังไม่ออกอาการเท่านั้นเอง จะโดนหลอกไม่ได้นะชูไดน่า
เอาล่ะการสอบปฏิบัติรอบที่หนึ่งจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ออกตัวได้ เฮ้ลุยกันเลย
ทุกคนตั้งใจวิ่งกันใหญ่เลยแฮะ แต่ทำไมจะต้องลำบากวิ่งให้เหนื่อยแบบนั้นด้วย มันต้องใช้ได้กลกันหน่อยสิ ถ้าสมองไม่ค่อยดีแขนขาก็ลำบากแบบนี้แหละ อีกอย่างฉันก็มีเพื่อนร่วมปาร์ตี้ที่เก่งกาจอยู่ด้วย การสอบมันก็ต้องแบบนี้แหละนะ
เจอแล้วเจ้านี่ใช่ไหม ใช่ เป็นร่องรอยที่ฝูงสลามที่ผ่านไปทิ้งเอาไว้แน่นอน
ทุกคนคะตั้งแต่วันนี้ทุนการศึกษากับเงินสนับสนุนชมรมจะเป็นของฉันแล้วค่ะ จะปล่อยให้ทั้งสองหลุดมือไปไม่ได้ <laughs> คอรีฉันจะไปต้อนสลามให้มารวมกันที่เดียวนายช่วยเผาพวกมันพร้อมกันได้หรือเปล่า
มันไม่ขนามือฉันหรอก
หม่อมฉันได้ยินมาว่าท่านไฮดีเคยเข้าร่วมการล่ามอนสเตอร์มาก่อนใช่ไหมเพคะ
ใช่ฉันเคยไปมาแล้ว
ถ้างั้นช่วยตามหาหัวหน้าฝูงสลามให้หน่อยได้หรือเปล่าเพคะ แต่ไม่ต้องฆ่านะ
จะขอให้จับมาแบบเป็นๆงั้นเหรอ
เพคะ
เข้าใจแล้วถ้างั้นเดี๋ยวเจอกันนะ
ค่ะรบกวนด้วยนะเพคะ ทางนี้เองก็จะจับให้ได้เยอะๆเท่ากับที่รบกวนท่านไฮดีเลยไม่ต้องเป็นห่วง
ชูชูพวกเราก็รีบตามรอยสลามไปก่อนจะฆ่ากับพวกมันกันดีกว่า
อ่าไม่จำเป็นหรอกเดี๋ยวฉันจะล่อพวกมันมาที่นี่เอง
มาที่นี่เหรอ
อืมรอแป๊บหนึ่งนะ วงแหวนเวทหลอดประสาท
เออ อ๋อมาจริงๆด้วย เออ อ่ะมันแหกกันมาเป็นฝูงเลย ชูชูเธอทำได้ยังไงเนี่ยพอวงแหวนเวทหลอดประสาทก็เลยเป็นแบบนี้เหรอ
สำหรับแต่งวงแหวนเวทหลอดประสาทให้มีกลิ่นที่สลามชอบนะ
ทำแบบนั้นได้ด้วยเหรอเนี่ยเธอนี่สุดยอดจริงๆว้าว
โธ่แม่ไม่ขนาดนั้นหรอกถ้าศึกษาวิธีปรับแต่งคอรีเองก็ทำได้เหมือนกันดีล่ะตอนนี้มันมารวมกันมากพอแล้วรีบจัดการก่อนที่พวกมันจะได้สติและหนีไปกันเถอะคอรีตานายแล้วนะฝากด้วยล่ะ
อืมเชื่อมือฉันได้เลย ไฟเออร์
ไฟสีน้ำเงินอย่างนั้นเหรอ คนที่สุดยอดไม่ใช่ฉันหรอกแต่เป็นนายต่างหาก อุณหภูมิสูงขนาดไหนกันแน่นะร้อนมาถึงตรงนี้เลยแฮะ
อ๋อ
อืม
โทษทีคงจะร้อนใช่ไหม อยู่ข้างหลังนี่นะจนกว่าไฟจะมอด
บาเรียน้ำ คอรีเนี่ย เอาใจใส่ดีจริงๆ ขอบใจนะคอรี เรียบร้อยแล้วได้นิวเคลียร์ของสลามากพอขนาดที่ว่าแบ่งกันสามคนยังเหลือๆเลย ถ้าแบ่งกันคนละสิบก้อนก็น่าจะมากพอที่จะทำให้ได้คะแนนสูงๆแล้วใช่ไหม
อืม ว่าแต่ชูชู ยังเหลือเวลาสอบอีกตั้งยี่สิบนาทีคราวนี้เราจะทำอะไรกันดีล่ะ
อ่าฉันจะสอนวิธีใช้เจ้านี่ก็แล้วกัน
อืม มันคืออะไรน่ะ เธอทำเองงั้นเหรอ
อืม เป็นลูกบอลที่เอาไว้จับ monster น่ะปาไป แบบนี้
อืม
ยังไงล่ะ
ว้าว สุดยอดไปเลย จะเจ้านี่มีลายเซ็นชูนี่วันเลนด้วยแฮะ ว้าวฉันขอเก็บไว้ได้หรือเปล่า ไอ้ฉันเถอะนะ รับรองว่าดีแน่นอนนะ
ได้สิ ฉันให้เลยก็แล้วกัน นายเอาไปเถอะ เจ้าคอรีนี่ก็ชักจะน่ารักขึ้นเรื่อยๆแฮะ ถ้าแนะนำคอรีให้เฮจะต้องดีกว่าไฮแน่ๆ ทั้งใส่ใจทั้งฉลาดแล้วก็เก่งด้วย
ว้าวเจ๋งมากเลย ตอนนี้น่ะเป็นของสำหรับโปรเจกต์ชมรมใช่ไหม
อืม เราจะจับ monster ไว้ไปปล่อยในโมเดลภูเขาออร์แกนที่เราสร้างไว้ จากนั้นก็ศึกษารูปแบบพฤติกรรมและการเคลื่อนไหวเพื่อสรุปเป็นผลงานชมรมไงล่ะ ยิ้มทำไมน่ะ
<laughs> พอเวลาอยู่กับเธอฉันสนุกมากเลยนะสิ ไม่รู้เลยจริงๆว่าที่ผ่านมาฉันมีชีวิตอยู่ได้ยังไง
ขาว่าไงนะคะ สนุกเหรอ ตั้งแต่เกิดมาฉันเคยได้ยินแต่คนอื่นบ่นฉันว่าน่าเบื่อเพราะฉลาดเกินไปแท้ๆ
ไลน่า ชูเลน่าเวส
อืม เสียงของไฮนี่คงจะจับหัวหน้าฝูงสลามได้แล้วล่ะมั้ง
โอ้ รีบไปหาเขากันเถอะ ท่านไฮจับได้แล้วเหรอเพคะ
มาแล้วสินะ แน่นอนอยู่แล้ว ก็แค่ monster ระดับล่างฉันต้องจับได้ เอ๊ะ ชูไรน่าอยู่อยู่ตรงนั้นแหละ
เออ
อืม
อย่าขยับนะอยู่นิ่งๆเลย
เออ
เอ๊ะ มี monster ระดับสูงออกมางั้นเหรอเพคะ สายพันธุ์ไหนเหรอ
เธอนั่นแหละ เธอเลย คนอะไรหน้าขนลุกกว่า monster ซะอีกลองบังอาจเข้ามาใกล้ฉันดูสิ
เป็นอะไรล่ะนั่น เพคะ องค์รัชทายาทขออภัยนะเพคะ แต่ทำไมถึงตัดแบบนั้น
คิดว่าเพราะอะไรล่ะ ถามเพราะไม่รู้จริงๆเหรอจะเจ้านั่นไงเธอถือมันมาด้วยทำไมเนี่ยฮะ
เดี๋ยวนะ หมายถึงอะไร อ๋อ
อืม มอนสเตอร์บอล ทำไมเหรอ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
อ่า ไม่มีอะไรหรอก แป๊บหนึ่งนะ
ไม่พอใจอะไรฉันหรือไง ฉันก็ทำตามที่สั่งแล้วแท้ๆแล้วหรือว่าเธอถ้าคิดจะใช้มันอีกแล้วก็ฉฉันก็จะไม่ยอมอยู่เฉยๆ
พระองค์ทรงหมายถึง อะไรกันแน่เพคะ
เอออ้าอืม
อ๋อ เฮ้อเฮ้อถ้าหม่อมฉันทำให้พระองค์ทรงบาดเจ็บหรือจับพระองค์ขังใน monster ball ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าเป็นองค์รัชทายาทก็คงโดนข้อหาหมิ่นเบื้องสูงแน่ๆหม่อมฉันไม่ได้โง่นะอ่าแต่ที่พูดก็ไม่ได้หมายความว่าองค์รัชทายาททรงโง่นะเพคะ
อืมอ่ะอะแฮมขอขอโทษด้วยแต่ที่เข้าใจผิด ยิ้มทำไมอ่ะ อย่าบอกนะว่าเธออัดเสียงหรือบันทึกภาพตอนนี้ไว้ด้วย
เออไม่รู้สิเพคะ
มาไม่เป็นไรเพราะฉันก็ถ่ายอดีตอันมืดมนของเธอเก็บไว้เหมือนกัน
เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นตอนที่ร้องเพลงจริงเหรอเพคะ
ฮะ ไม่รู้สิผมฉันไม่ได้บอกเลยว่าถ่ายองค์รัชทายาทเอาไว้ลบทิ้งเดี๋ยวนี้นะเพคะฉันก็ตอบไปว่าไม่รู้สิเหมือนกันนี่เธอนั่นแหละฉันรู้นะว่าถ่ายมันไว้ลบทิ้งให้หมดเลยนะ
อืม ก็ว่าทำไมถึงด่ากันได้ทุกวี่ทุกวันที่แท้ก็สนิทกันมากสินะ
ไม่ใช่ซะหน่อยลบเดี๋ยวนี้เลยลบด้วยนะเพคะเธอลบก่อนสิผู้ใหญ่ยังต้องอาบน้ำร้อนก่อนเลยพระองค์ลบก่อนสิเพคะ
ไม่ใช่ซะหน่อย
อืม ก็สนิทกันนี่
นักเรียนทุกคนหมดเวลาในการล่ารอบแรกแล้วกรุณานำนิวเคลียสสลามที่รวบรวมได้มาส่งและไปยังจุดล่าในรอบที่สองด้วยนะครับครับไปกันเถอะ
ค่ะ
ชัยโย
เออ
ชูไรนายินดีด้วย
ฮะ
เธอได้รับทุนการศึกษาเพราะได้คะแนนสูงที่สุดในการสอบใบภาคครั้งนี้นะ
<laughs> ถึงจะคาดการเอาไว้แล้วแต่พอได้ฟังผลชัดๆมันก็รู้สึกดีชะมัดเลย
ชูชูมีเรื่องอะไรดีๆงั้นเหรอ
เออเออเอ๊ะเปล่าหรอกแค่ดีใจที่จะได้กลับบ้านเพราะใกล้ปิดเทอมแล้วน่ะ
อ๋อ นั่นสินะ ฉันก็รอไม่ไหวแล้วเหมือนกัน ในที่สุดก็จะได้กลับบ้านกันแล้วเนอะ อยู่ที่โรงเรียนเราไม่ค่อยได้เล่นด้วยกันเลย แต่ถ้าปิดเทอมแล้วฉันก็คงจะได้เล่นกับชูชูทุกวันเลยใช่ไหม ดีใจจังเลยอะจริงสิชูชู คราวนี้เธอก็มาช่วยฉันจัดกระเป๋าด้วยใช่ไหม
อืมจนป่านนี้แล้วเธอน่าจะเลิกนิสัยพึ่งพาคนอื่นเหมือนกับเด็กๆได้แล้วนะ
ใช่ไหมหืม
อืมหรือว่าทั้งหมดนี้จะเป็นความผิดของฉันกันนะ
ชูชูอ่านเทพนิยายให้ฉันฟังหน่อยสิ ชูชูทำนี่ให้ฉันหน่อยนะ ชูชู
เฮ้
เหมือนจะเป็นความผิดของฉันที่คอยโอบเธอไปซะทุกเรื่องเพราะคิดถึงน้องๆในชาติก่อนเฮดฟังฉันนะ
อ
หืม
จากนี้ไปเธอต้องจัดกระเป๋าคนเดียวนะเข้าใจไหม
เอ๊ะ
เพราะตอนนี้เราไม่ใช่เด็กๆแล้วไงล่ะเฮสเทียเธอต้องหยุดพึ่งแต่ฉันและหัดพึ่งพาตัวเองดูบ้างแล้วล่ะ
ฮะพึ่งพาตัวเอง
ถ้าเธอตั้งใจจะทำอะไรที่อยากทำขึ้นมาในอนาคตข้างหน้าเธอก็ต้องจัดการสิ่งรอบตัวให้เป็นด้วยจริงไหมล่ะ
เออถ้าถึงอย่างนั้น
เอาล่ะถ้าเข้าใจแล้วก็ลองเริ่มจากจัดกระเป๋าเองดูก่อนเลยเข้าใจใช่ไหม
ถ้างั้นขอตัวไปห้องชมรมก่อนไว้เจอกันนะ
พึ่งพาตัวเองเหรอ แบบนั้นมันมีประโยชน์ตรงไหนกัน ขนาดท่านพ่อกับท่านแม่ยังบอกว่ามันไม่จำเป็นเลยนะชูชู
ชูชูดูเหมือนว่าสลามฝูงที่สามกำลังอยู่ในช่วงผสมพันธุ์นะ ตอนนี้ก็เหมือนจะมีฝูงใหม่เกิดขึ้นมาด้วยล่ะ เหมือนจะมุ่งหน้าไปทางหุบเขากันนะ
อืมฉันก็มองอยู่เหมือนกันเมื่อกี้สีหน้าเฮดไม่ค่อยดีเลยแฮะฉันพูดจาตัดเยื่อใยเกินไปหรือเปล่านะไม่หรอกมันเป็นเรื่องที่ต้องบอกอยู่แล้วเพราะฉันไม่สามารถอยู่ข้างเฮดไปตลอดได้นี่นาสักวันหนึ่งเราก็ต้องแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเองอยู่ดี
หืมชูชูมีอะไรผิดพลาดงั้นเหรอ
อ๋อเหอเปล่าๆฉันกำลังสรุปผลอยู่น่ะ
ขอโทษนะที่ทำให้เธอต้องเขียนรายงานคนเดียว
<laughs> ก็นายลายมือเหมือนไก่เขี่ยนี่นาที่ไม่ช่วยก็ถือว่าช่วยแล้วล่ะอ๋อว่าแต่ฉันจะหิวแล้วแฮะคอรีขอขนมหน่อย
มาแล้ว ตอนนี้ชูชูมือไม่ว่างทั้งสองข้างงั้นฉันจะป้อนอึกอะ อะไรเนี่ยเทคนิคนี้น่ะ
ว้าว เยี่ยมไปเลย สุดยอดจริงๆ อย่างเท่
ก็ประมาณนี้แหละนะ เมื่อชาติก่อนเคยทำอยู่บ่อยๆไงล่ะ
ว้าว เก่งมากเลย เก่งมาก เก่งสุดๆ ชิ้นนี้ด้วยสิ ชิ้นนี้เป็นไง เอารับนะ
นี่พอได้แล้ว ที่ฉันรับทุกชิ้นเพราะเสียดายที่มันตกพื้นเฉยๆหรอกนะยะ
อุ๊บขอโทษที
ฮู้แต่ก็เสร็จแล้วล่ะ รายงานโปรเจกต์เสร็จสมบูรณ์เพราะคอดีกับท่านไฮช่วยรวบรวม monster ตัวอย่างให้แท้ๆเลย ขอบคุณนะ
อ๋อจริงสิ คุณครูที่ปรึกษาชมรมบอกว่าเขาสนใจข้อมูลการล่าหน้าเพราะเป็นข้อมูลที่ล้ำค่ามากเลยนะเพราะงั้นเทอมหน้าก็คาดหวังเรื่องอันดับของชมรมเราไว้ด้วยก็ดีเหมือนกัน
เออเทอมหน้างั้นเหรอ คอดีเข้าชมรมมาโดยไม่ได้เต็มใจเพราะฉันขอร้องนี่นะ แล้วอย่างนี้ คอดีคือว่า
เออ
เทอมหน้านายจะยังอยู่ชมรมนี้ต่อไปเหมือนเดิมหรือเปล่า
ว้าว หมดเวลาแล้ว
ไปกินข้าวกันเถอะ
รู้ยังมื้อเที่ยงวันนี้มีบุฟเฟ่ต์เนื้อย่างแหละ
เนื้อย่าง เนื้อย่างจุจะเลย
วิ่งสิครับ เออได้แล้วคอรีหมดเวลาสอบแล้วนะไปกินข้าวกันเถอะ
อืม
เน่เน่จะนอนต่ออีกเหรอ ข้าวก็ไม่ยอมกินนอนก็ไม่ยอมนอนดีๆทำไมถึงได้ขี้เกียจแบบนี้เนี่ยลุกได้แล้วเจ้าบ้า ดูเหมือนว่าที่ช่วงนี้ชูไรน่าขี้เกียจขึ้นคงเป็นเพราะนายสินะ
ชูไรน่าจริงสิ วันนี้มีกิจกรรมชมรมหรือเปล่าว
วันนี้เป็นวันเลขคู่ก็ต้องมีสิ
โอ้ขอโทษทีฉันแค่ต้องการไปเข้าร่วมชมรมด้วยความเคารพอย่างสูงสุดนะ
พูดอะไรของนายเนี่ย
จะอะไรล่ะ นายไปกินคนเดียวเถอะ เอ้าเอาลูกอมไปเอาไว้ล้างปากหลังกินนะ
เอ๊ะ
จะไปห้องชมรมก่อนล่ะ ไว้เจอกัน
ของเขาอุตส่าห์รอแท้
ว่าแต่เจ้าไฮเริ่มตัวติดกับฉันตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะเดิมทีก็ไม่ได้สนิทกันแต่ไม่เคยใส่ใจเลยว่าจะกินข้าวหรือไม่กินเมื่อก่อนขนาดฉันชวนคุยเขายังไม่ค่อยพอใจเลยไม่ใช่หรอ เพราะอย่างนั้นฉันถึงได้คิดว่าเขาไม่มีทางสนิทกันได้แน่ๆ อืม
ๆแล้วอยู่กับฉันสักที
ว่าเราเริ่มสนิทกันได้ยังไงนะอะ
อะไรนะ นายก็รู้จักชูไรน่างั้นเหรอ อีนั่นน่ะทั้งแปลกทั้งน่ากลัวแถมยังมองโลกในแง่ร้ายมากๆเลยไม่ใช่หรือไง
คอรีเป็นยังไงบ้างนี่คือโปรเจกต์ยำไดไฮที่ฉันวางแผนขึ้นมาใหม่แหละ <laughs> ผลงานที่โมเดลของฉันเลยนะ
เออเอองั้นเหรอ สุดยอดไปเลย
คอรีแล้วนายคิดว่ายังไงองค์รัชทายาทผิดใช่ไหม
อะไรของเธอ คอรีจะพูดถูกใช่ไหมล่ะ
คอรีอยู่ข้างหม่อมฉันต่างหากไหมคะ
เอาเอาถ้าฉันพูดถูกก็คือถูกสิมาแบ่งข้างอะไรกัน
อย่าทำให้คอรีหวั่นไหวสิเพคะ
อืม <laughs> เพราะชูชูหรือเปล่านะ ใช่แล้วไม่มีเหตุผลอื่นแล้วล่ะ เธอมาถึงก่อนแล้วสินะสอบเสร็จปุ๊บก็มาเลยเหมือนกันงั้นเหรอ อืม อืม แปลกจริงด้วยฮะ ใครๆก็บอกว่าละสายตาจากเลดี้เฮสเทียไม่ได้เพราะเธอสวยมาก แต่ทำไมสายตาฉัน ถึงชอบมองไปที่ชูชูมากกว่านะ อืม แม้แต่ตอนเธอหลับก็อยากจะมองไปเรื่อยๆเหรอเนี่ย
อืม
หรือว่าฉันจะเสพติดใบหน้าของชูชูไปซะแล้ว
อืมทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ
โทโทษทีฉฉันเห็นผมเธอมันปกหน้าก็เลยอยากช่วยมัดให้จะได้หลับสบายเฉยๆนะกะแล้วเชียวว่าไม่ควรแตะต้องผมของเธอตั้งแต่แรกจู่ๆก็รู้สึกว่าเธอน่ารักมากๆก็เลยอยากลองจับผมเธอดูเฉยๆ แต่พอรู้ตัวอีกทีก็ถักผมเธอจนเต็มหัวแบบนั้นไปซะแล้ว มันตลกก็จริง แต่เธออาจจะโกรธที่ฉันไปจับผมตามใจก็ได้ เพราะงั้นห้ามขำนะ คือว่าขอโทษจริงๆนะชูชูฉันจะแกะให้เดี๋ยวนี้แหละ <sighs> ฮ่า คอดีทำไมฉันถึงได้ดูน่าสมเพชแบบนี้นะ
อืม
ว่าหน้าบวมสุดๆหรือเปล่าขี้เหร่จริงๆเลยเนาะนายว่างั้นไหม
อ่ะเพราะเพราะฉันทำผมเธอพังต่างหากล่ะ
เฮ้อ
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกแค่หน้าบวมเพราะเพิ่งตื่นไงแล้วก็เพราะทรงผมมันเป็นแบบนี้ต่างหากเล่าฉันฉันจะรีบแก้ให้นะเอ้าเสร็จแล้วเสร็จแล้วตอนนี้ดูดีขึ้นแล้วล่ะ
ไม่รู้สิเหมือนจะไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่เลยเนาะ
อืม
อืม
<laughs> ไม่หรอกตอนนี้ชูชูน่ารักมากเลย
เออ
อืมปะพูดอะไรนะพูดมาตามความจริงก็ได้ฉันไม่เสียใจหรอกนะ
ฉันพูดจริงนี่
ปะไม่เชื่อหรอก
คอรีนี่เป็นคนดีจริงๆนะฮะถ้าเป็นไฮคงจะล้อฉันไม่หยุดไปแล้ว
ไอ้ขี้เหร่ขี้เหร่
เออ
อ่ะจริงสิฉันมีของที่จะให้แหละขออนุญาตนะ ของขวัญน่ะ
หืม
เอาแบบหนีบมาให้ก่อน
ว้าวสวยจังเลยต่างหูรูปส้มนี่นาว่าแต่จู่ๆทำไมถึงให้ของขวัญฉันล่ะไม่ใช่วันเกิดฉันสักหน่อย
ตอบแทนต่างหูที่เธอให้ไงแล้วก็ด้วยคำถามเมื่อคราวก่อน
เทอมหน้านายจะยังอยู่ชมรมนี้ต่อไปเหมือนเดิมหรือเปล่า
ถึงจะบอกไปแล้วว่าจะอยู่ต่อแต่มันก็ยังคาใจฉันอยู่ดีก็เลยคิดว่าควรจะมีสัญลักษณ์แทนคำตอบนั้นด้วยนะสิต่อไปก็ขอฝากเนื้อฝากตัวเช่นเคยนะครับคุณหัวหน้าชมรมเสกสรรวงแหวนเวท
อืม
อ้า ทำไมวันนี้หมอนั่นถึงเป็นแบบนี้เนี่ยมาทำให้ซึ้งใจยังไม่พอยังมาทำร้ายหัวใจฉันด้วยรอยยิ้มแบบนั้นอีกโดนทำร้ายใจค่ะอันตรายมาก เย็นไปนะหัวใจของฉัน
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
แล้วคอรียิ้มได้ธรรมชาติขนาดนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่กันละเนี่ย
หืมหรือว่าวันนี้เขาจะไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า <laughs> คือว่าคอรีขอบใจนะคอรีแต่ว่า
อ่ะเธอมาทั้งที่ไม่ได้กินมื้อเที่ยงก่อนจริงๆด้วยสินะน่าจะยังเหลืออะไรที่พอกินได้อยู่บ้างเราไปโรงอาหารกันเถอะ
เดี๋ยวสิจังหวะนรกสุดๆเลย
มาไม่เป็นไรคอรีเองก็ไม่ค่อยกินนี่นะจะกินแค่มื้อเดียวก็อยู่ได้แล้วเหมือนกัน
ดูเหมือนว่าที่ช่วงนี้ชูไรน่าขี้เกียจขึ้นคงเป็นเพราะนายสินะทำไมถึงเป็นแบบนั้นเหมือนเหมือนกันซะได้
ไม่ได้ไปกินกันเดี๋ยวนี้เลยดีกว่า
เออเอ๊ะก็บอกว่าไม่เป็นดะเออ
ใกล้จะหมดเวลาพักเที่ยงแล้วต้องรีบไปแล้วล่ะ
อืมข้อเสียของข้อนี้ก็คือเอาใจใส่มากเกินไปนี่เองสินะ เออหืมเสียงหินสื่อสารเหรอที่บ้านหรือเปล่านะคอดีเดี๋ยวก่อนฉันขอไปคุยธุระกับปลายสายแป๊บนึงนะ
ตอนนี้เหรอถ้าช้าไปมากกว่านี้เธอจะอดกินข้าวนะ
ฉันจะรีบตามไปนายไปก่อนแล้วหยิบแซนด์วิชไว้ให้ฉันหน่อยนะ
ช่วยไม่ได้แฮะรีบคุยรีบมาล่ะ
โอ้ สวัสดีค่ะ
คุณชินิวเลสสบายดีใช่ไหมครับ
เออค่ะจู่ๆมีอะไรคะเนี่ยฉันบอกว่าถ้าต้องการงานจะติดต่อมาเองไงคะ
อ่าขอโทษด้วยครับพอดีผมส่งข้อความไปแล้วแต่คุณไม่ตอบนะคือว่ามีคนระดับสูงมากๆบอกว่าต้องการพบกับคุณชินวเลนให้ได้จะต้องทำยังไงดีครับ
หาคนระดับสูงงั้นเหรอ ขอให้สนุกกับช่วงปิดเทอมนะแล้วเจอกันใหม่เทอมหน้า
ได้เลยเธอก็ด้วยนะชูไรน่า
อ่ะจริงสิอย่าลืมสัญญาที่ว่าจะไปทัวร์กินด้วยกันล่ะไม่ต้องห่วงได้เมนูมาได้เลยฉันอาจจะไปทานทาร์ตสตรอเบอรี่ที่ร้านมิสเบเกอรี่ให้ได้เลยล่ะ
ส่วนฉันต้องเป็นทาร์ตแอปเปิ้ลเออเอ๊ะถ้าถ้างั้นฉันเอารสองุ่น
ถ้าวันนั้นมีเกมชิงรางวัลหรืออะไรก็ตามฉันจะชนะให้ได้ทั้งหมดเลยเพราะงั้นเตรียมตัวเตรียมใจไว้เถอะ
เฮ้อ
ไม่มีทางซะหรอกเพคะ
อีกตั้งนานกว่าจะถึงวันที่นัดกันไว้แต่ทำไมมันเริ่มเดือดซะแล้วล่ะ องค์รัชทายาทพร้อมออกเดินทางแล้วพะยะค่ะ
ถ้างั้นฉันไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่เพคะขอให้เดินทางปลอดภัย
อืมไปเถอะชูชูเธอก็รีบไปได้แล้วฉันจะออกช้าหน่อยพอดียังเหลือธุระที่ต้องทำนะ
หือวันพิธีปิดเทอมแท้ๆมีอะไรงั้นเหรอ
แค่มีนัดนิดหน่อยนะเธอไปก่อนได้เลยไม่ต้องห่วงถ้าต้องการเจอฉันระหว่างปิดเทอมก็ติดต่อมานะ
ได้เลยถ้าไปก่อนนะแล้วเจอกันพอแยกย้ายกับทุกคนแล้วก็ใจหายนิดหน่อยแฮะ
อะว่าแต่จะไม่เป็นไรจริงๆหรอถ้าอิงตามต้นฉบับฉันควรจะอยู่ให้ห่างๆทั้งไฮเลียคอรีเลยนี่นาแต่เหมือนจะสนิทกันมากเกินไปหรือเปล่า
อ่าไม่รู้แล้วไม่รู้แล้วยังไงซะตอนนี้ก็ปิดเทอมแล้วมาคิดแค่ว่าจะทำยังไงให้เป็นปิดเทอมที่น่าสนุกดีกว่า
ฮ่าฮ่า รถมาคงเคงจังเลยมาไม่เป็นไรใช่ไหมชูชู
ก็ถ้ากระเป๋าผู้นี้หล่นลงมาโดนหัวฉันเมื่อไหร่ก็คงเป็นอะไรไปแน่นอนเลยล่ะว่าแต่ทำไมสัมภาระถึงได้เยอะขนาดนี้เนี่ยถ้ามีเยอะขนาดนี้ก็ควรจะส่งพัสดุกลับก่อนเหมือนกับฉันสิมีหัวไว้คั่นหูเฉยๆหรือไง
แอมก็ฉันไม่รู้นี่นะว่าจะมีสัมภาระเยอะขนาดนี้ฮ่าอ่าว่าแต่ชูชูทำไมเธอถึงไม่มาหาฉันบ้างเลยล่ะฉันชะเง้อรอเธอทุกวันจนคอยืดคอยาวไปหมดแล้วใจร้ายจริงๆเลยนะ
ถ้าอยากเจอขนาดไหนพี่มาหาฉันเองก็ได้นี่นา
เออเธอรู้บ้างไหมว่าฉันไปหาเธอตั้งกี่ครั้งเธอจงใจหลบหน้าฉันใช่ไหมล่ะ
เออเออเปล่านี่จะเป็นอย่างนั้นได้ยังไง
ชูชูบอกว่ารำคาญพี่ฮารุนะคะแฮ่
อืม อ๋ออย่างนั้นสินะ
แต่ชูชูของพี่จะทำอะไรก็มีเสน่ห์ทั้งนั้นแหละเพราะงั้นต่อให้ชูชูรำคาญพี่พี่คนนี้ก็ชอบไปบ่นอยู่ดีหาพี่หน่อยสิน้องรัก
จะทำอะไรนะกลับไปนั่งที่เดิมเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ย ใจร้ายจะมากอดพี่สักครั้งเถอะนะ
ถ้าเธอโตกว่านี้แล้วมีคนที่จะแต่งงานด้วยเราจะกอดกันแบบนี้ไม่ได้แล้วแท้ๆตอนนี้ก็ต้องกอดให้เยอะๆสิชิพี่เสียใจมากนะ
ถึงจะไม่มีคนที่จะแต่งงานด้วยพี่ก็ยังอยู่ท้ายแถวของคนที่ฉันจะกอดอยู่ดีนั่นแหละไม่รู้อะไรซะแล้ว
ชิยังไงซะพวกผู้ชายที่เหมือนกับหมาป่าต้องไม่ปล่อยชูชูของพี่เอาไว้เฉยๆแน่จะทำไงดีล่ะถ้าชูชูมีแฟนขึ้นมาแล้วก็พี่จะต้องเศร้ามากจนอยู่ไม่ได้แน่ๆเลยอ่าแค่คิดขึ้นมาพี่ชายคนนี้ก็เศร้าซะแล้วเศร้าจนปวดหัวใจไปหมดอึก
อีกแล้วเป็นแบบนี้อีกแล้วเจ้าพี่ชายหัวทื่อนี่เริ่มเพ้อเจ้ออีกแล้วแฮะไม่ต้องห่วงหรอกเพราะยังไงฉันก็จะอยู่คนเดียวอยู่ดีนั่นแหละเพราะฉันไม่มีทางมีแฟนอยู่แล้วไม่ว่าความเป็นห่วงของฮารุจะเป็นเรื่องจริงหรือแค่ล้อเล่นก็ตามฉันน่ะแม้แต่ในชาติที่แล้วก็ไม่เคยมีสิ่งที่เรียกว่าคนคุยเลยสักคนและในชาตินี้ก็ยังไปได้แค่แม่สื่อของเฮสเทียอีก
ฝากไปให้เฮสเทียหน่อยนะอย่าลืมล่ะ
เรื่องนั้นมันตอนห้าขวบหรือมั้งมันเริ่มขึ้นตั้งแต่ตอนนั้นแล้วสินะเฮ้อ
พี่ฮารุได้ยินแล้วใช่ไหมชูชูบอกว่าเธอไม่มีเรื่องผู้ชายเลยค่ะพี่ไม่ต้องห่วงนะ
นี่นี่หยุดเลยนะมันเป็นแบบนั้นเพราะเธอแท้ๆเพราะงั้นเธอไม่ควรพูดเองสิ
งั้นเหรออืมถ้างั้นก็ดีกว่าเดิมอีกสิถ้าชูชูไม่มีเรื่องผู้ชายฉันก็จะลากเธอไปอยู่ด้วยตลอดชีวิตเลยไงล่ะแหมแค่คิดก็มีความสุขแล้ว
ยี่นี่ก็ช่วยหยุดสักทีเถอะคุณพี่พูดออกมาได้หน้าขนลุกชะมัดคิดจะทำลายชีวิตฉันหรือไง
พี่ฮารุไม่ได้นะคะชูชูจะอยู่กับฉันต่างหาก
ว่าไงนะถึงจะเป็นเฮสฉันก็ไม่มีทางยกให้หรอก
เออเหนื่อยใจชะมัดอยากให้ถึงบ้านเร็วๆจัง โรงเรียนเงียบมากเลยเพราะนักเรียนกลับบ้านกันหมดแล้วสินะถึงจะยุ่งแค่ไหนก็เถอะแต่มีอะไรที่ฉันต้องมาเอาในวันปิดเทอมแบบนี้นะ ยิ่งกว่านั้นยังต้องมาถึงห้องเรียนของเขาเองด้วยแต่อย่างนั้นก็ยังมารอตรงตามเวลาเลยแฮะ
อะมาแล้วเหรอครับคุณรุ่นน้อง อีฟเนสดูนาเซียปีสามบุตรชายตระกูลพาณิชย์ดูนาเซีย
แล้วของล่ะ
ตายจริงคุณรุ่นน้องของผมเข้ามาแล้วก็ถามถึงธุระทันทีเลยจะไม่ทักทายกันหน่อยเหรอผมเสียใจนะครับเนี่ยดีใจที่ได้เจอนะดีใจมากๆเลย
เฮ้อเอาผมเอาหินเวทมาตามที่ต้องการแล้วรีบๆแลกของกันเถอะ
โอ้ <laughs> หินเวทที่คุณคอรีเป็นคนทำเนี่ยสุดยอดจริงๆเลยนะคะเห็นทีไรก็อดชื่นชมไม่ได้ทุกทีเลยเยี่ยมไปเลยเยี่ยมมาก
ไม่ต้องพูดมากรีบๆเอาของมาสักทีเถอะ
แหมใจร้อนจริงๆอ้าวของที่ว่าครับการหาของคุณชุนนิวันเลยมันยากมากเลยนะครับอย่างชิ้นนี้ก็เปิดประมูลแค่ชิ้นเดียวผมก็จะประมูลมาไม่ได้ซะแล้วผมเก่งใช่ไหมล่ะใช่ไหมครับ
ก็ได้ก็ได้ทำได้ดีมาก
โอ้โหพอได้ยินคุณรุ่นน้องฉบับนี้หัวใจมันก็เต้นตึกตักตึกตักอารมณ์มันก็จี๊ดๆขึ้นมาเลย
ถ้างั้นผมไปก่อนนะ
อ่าจริงสิผมมีเรื่องที่จะบอกอยู่อย่างหนึ่งด้วยนี่นะ
อืม
อยากฟังเรื่องของผมดูก่อนหรือเปล่าครับ
เป็นคนอุบายหลอกล่อฉันด้วยข่าวลือเรื่องชูนิวาเลนแต่ที่จริงตั้งใจจะขายของไร้สาระให้ฉันเหมือนคราวก่อนหรือเปล่านะ
คุณคอรีชูนิวาเรนอะนะก็ไม่รู้สินะแต่ว่ากันว่าคุณชินิวาเรอ่านหนังสือเล่มนี้ที่บ้านนั้น
อืมเป็นคนที่ขายเก่งมากจนน่ากลัวจริงๆไม่แปลกเลยที่เป็นถึงผู้ช่วยสมาคมพาณิชย์ทั้งที่อายุเพิ่งจะแค่นี้แม้แต่รอยยิ้มนั่นก็เป็นรอยยิ้มทางธุรกิจเหมือนกันสินะ
ฮ่าทำไมยืนนิ่งเลยล่ะ ไม่อยากดูงั้นหรอครับ
ไม่จำเป็นต้องรู้นี่ไปแล้วนะ
อ้าผมเสียใจนะ
สลัดให้หลุดถ้ายังอยู่ต่อมีหวังโดน hard sell อีกแน่ๆ
ใจร้ายจังเลย คุณคอรีไปจริงๆซะแล้วแฮะ
อืมลางสังหรณ์ของเขาดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนแล้วจริงๆสินะกะว่าต้องได้อะไรมากกว่านี้ให้สมกับราคาของซะหน่อยถึงอย่างนั้นถ้าคุณได้ฟังเรื่องนี้ของผมก็คงจะดีแท้ๆเพราะผมก็จะบอกคุณรุ่นน้อง ว่าผมกำลังจะได้พบกับคุณชินวันเรนที่คุณรุ่นน้องชื่นชอบนักหนาแบบตัวเป็นๆเลยยังไงล่ะ เออไม่สิถ้าหากว่าเขารู้เรื่องทั้งหมดอยู่ก่อนหน้านี้แล้วล่ะ